วันนี้เรามาถึงจังหวัดอยุธยาเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่บิ๊กฮ้อมาร์เก็ตนะครับแต่เราจะไปตามหาร้านพริกแกงรสเข้มแล้วก็ร้านข้าวแกงรสเด็ดนะครับเพื่อมาร่วมเล่นเกมกันชิงเงินรางวัลจากกนกวรรณ 1,500 บาท
ช่วงซื้อง่าย ขายง่าย ได้โชคกับพริกแกงกนกวรรณ
มาถึงแล้วร้านพริกแกงรสเข้มร้านนี้มีชื่อว่า
ร้านเจ๊นกเฮียพงกะทิสดค่ะ
สวัสดีครับเจ๊นก
นี่ค่ะ
ขายพริกแกงกนกวรรณมากี่ปีแล้วครับ
มากกว่า2 ปีแล้วค่ะ
มากกว่า2 ปีแล้วคุณผู้ชมแล้วพริกแกงอะไรขายดีสุด
เผ็ดหยาบค่ะ
เผ็ดหยาบนะครับคุณผู้ชมแถวนี้ร้านไหนใช้ของเราบ้างครับ
ร้านลุงหน่อยค่ะ
ลุงหน่อยตามสั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ตะกี้ผ่านมาแวบๆผัดน่ากินมากเลยเดี๋ยวเราจะไปตามคนในร้านลุงหน่อยมาเล่นเกมกับเจ๊นกช่วงชิงเงินรางวัล 1,500 มาถึงแล้ววันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับลุงหน่อยนะฮะนี่สวัสดีสองท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงชื่อหน่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่
ชื่อแทนอ้าวแล้วป้าล่ะ
มาชื่อหน่อยจ้า
อ้าวกลายเป็นป้าชื่อหน่อยแล้วทำไมชื่อร้านลุงหน่อยครับ
ลุงอยากมีส่วนร่วม
ก็เลยเอาชื่อลุงมาใส่ในร้านแล้วร้านนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆต้องสั่งครับ
ผัดพริกแกงหมู
ผัดพริกแกงหมูอร่อยเพราะว่า
พริกแกงกนกวรรณจ้ะ
ไหนใช้หรือเปล่านี่สุดยอดเลยนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะชวนไปเล่นเกมนะครับเพราะว่าใช้พริกแกงกนกวรรณชิงเงินรางวัล 1,500 สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
ไปเดี๋ยวเจอกันเลยครับเย้ เอาละเราจะเริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับกติกาของเราง่ายๆถ้าผมบอกตะหลิวยก
กระบวย
ถ้าผมบอกตะบวยยก
ตาเหลว
ใครพลาดแพ้เลยนะแพ้เลยนะพร้อมนะเตรียมตัวแนบลำตัวไว้1 2 3ตะหลิว ตะหลิว อ้าวตะหลิวทำไมอะป้า มอบรางวัลกันเลยนะครับวันนี้ป้าหน่อยของเรานะครับแพ้ไปไม่เป็นไรนะครับรับรางวัลปลอบใจจากพริกแกงกนกวรรณนะครับรับไป500 บาทเย้ ส่วนผู้ชนะนะครับรับไปจากพริกแกงกนกวรรณ 1,500 บาท นอกจากนั้นผมยังมีผลิตภัณฑ์กนกวรรณนะครับมอบให้ร้านละ1ชุดด้วยใครสนใจเป็นตัวแทนขายนะครับสามารถโทรได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอทุกตลาดนะครับเรารับหมดเลยนะฮะกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศครับ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ